โดยทั่วไปแล้วเรามีบ้านให้อยู่อาศัย เมื่อเปิดตู้เย็นก็พบอาหารและเครื่องดื่ม ใช้นิ้วจิ้มสวิตช์ครั้งเดียวจะได้แสงสว่าง หมุนวาล์วแล้วแก๊สติดทันที ถ้าเจ็บป่วยก็ไปโรงพยาบาล แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดภัยพิบัติร้ายแรง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เคยมีเหล่านี้หายไปจนหมด เราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร จะประคับประคองหรือบรรเทาสถานการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน ต้องอาศัยทักษะพิเศษ ถ้ามองไปรอบๆตัว มีเรื่องที่อาจจะเกิดและทำให้เราตกอยู่ในภาวะคับขันและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มากมาย ตั้งแต่เรื่องสุดขั้วอย่างเช่นวันสิ้นโลก จนไปถึงสิ่งที่เกิดได้ทุกวันอย่างภัยพิบัติทางธรรมชาติ ขณะที่เราอาจไม่กังวลกับเรื่องนี้มากนักด้วยเหตุผลหลายอย่าง รวมถึงการที่ภัยยังมาไม่ถึง มีคนกลุ่มหนึ่งที่กังวลเป็นพิเศษ หรืออาจเข้าขั้นหมกมุ่น ครุ่นคิดถึงสถานการณ์ร้ายเหล่านี้ และเตรียมการรับมือกับมัน คนกลุ่มนี้รวมตัวกันและมีชื่อเรียกขานว่า Prepper Prepper จำนวนมากไม่อยากเปิดเผยตัวเอง โดยเฉพาะกลุ่มที่มีการเตรียมตัวเต็มพิกัด เพราะกลัวถูกมองว่าเหลวไหลหรือหมกมุ่น
Would you call yourself a prepper? You are, right?
Yeah, I am, but you see, especially in the US, right, the word prepper isn't a very nice word because when people say that I'm a prepper, the other person who receives it will just think that this is a crazy person. So I would say I'm more of a survivalist.
Prepper ส่วนใหญ่มีแนวคิดเกี่ยวกับวันสิ้นโลก จึงมีการดำเนินการเตรียมการทุกอย่างตามความเชื่อของตัวเอง ทั้งเตรียมหลุมหลบภัย กักตุนน้ำดื่ม อาหาร ยารักษาโรค ฝึกทักษะในการพึ่งพาและช่วยเหลือตัวเอง ถ้าวันสิ้นโลกดูจะเป็นเรื่องไกลหรือเพ้อฝันไป เรื่องใกล้ตัวที่มีโอกาสเกิดขึ้นและสร้างความพินาศได้ไม่ต่างจากวันสิ้นโลกมีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ เหตุจลาจล โรคระบาดภัยคุกคามจากนิวเคลียร์ การโจมตีทางไซเบอร์ AI ครองโลก ภัยจากการก่อการร้าย ไปจนถึงดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก อาจเป็นเรื่องที่ดูหวาดระแวงเกินเหตุ แต่แนวคิดการเตรียมพร้อมเช่นนี้ก็ขยายตัวเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะที่สิงคโปร์ สิงคโปร์มี Prepper มากมายหลายกลุ่ม จำนวนมากทำกิจกรรมอย่างจริงจังและปิดเป็นความลับ ส่วนกลุ่มนี้นอกจากจะไม่ปิดตัวขนาดนั้นแล้วยังมีการเปิดเป็นเวิร์กช็อปให้คนภายนอกเข้ามารับการฝึกเตรียมพร้อมในระดับทั่วไปด้วย
Okay, the basic purpose is of course to prepare the average citizen, even if you are not trained, such as you are not a firefighter, you are not a police or a soldier, you do have some very basic skills where you can protect yourself and your family in times of crisis.
การฝึกวันนี้มีคนทั่วไปสนใจเข้าร่วม ทั้งชาวสิงคโปร์และชาวต่างชาติที่อาศัยที่นี่ มีทั้งเพื่อนๆชวนกันมา พ่อแม่พาลูกๆมาฝึก เริ่มต้นด้วยการให้แต่ละคนแนะนำตัวเองให้คนในกลุ่มได้รู้จัก บรรยากาศดูผ่อนคลายและสบายๆ คล้ายกับการทำงานอดิเรกที่สนใจหรือมาร่วมกิจกรรมวันหยุดสุดสัปดาห์ มากกว่าจะมาเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดแบบเอาเป็นเอาตาย Prepper เริ่มต้นที่การจัดเตรียมของจำเป็นสำหรับการเอาตัวรอดในภาวะฉุกเฉิน ซึ่งจะจัดเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาในเป้สะพายหลังเวลาออกจากบ้าน
Things are there: wallet, keys, smartphone, power bank, water bottle, and maybe as a self-defense aid, I'll carry an umbrella, yeah, that you can retract, become a pole or something like that. <laughs>
เมื่อถามผู้เข้าร่วมกิจกรรมคนหนึ่ง เขาค่อนข้างตื่นตัวกับสถานการณ์และการฝึก เพราะอย่างน้อยก็พกอุปกรณ์ขอความช่วยเหลือมาด้วย
So I will put this as my pendant. It's a whistle, so you can put it on your neck. Okay, so it's always on you. All right. The concept of having this on you, it's so that let's say you drop your bag or anything else, it's always on you.
ปัจจัยขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ 4 อย่าง เป็นหัวข้อที่ Prepper กลุ่มนี้ใช้ในการอบรม นั่นคืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่พักอาศัยและยารักษาโรค หัวข้อที่ใช้การเตรียมตัวน้อยที่สุด น่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เพราะเป็นของที่ทุกคนต้องมีใช้อยู่แล้ว และมีอายุใช้งานยาวนานระดับหนึ่ง การฝึกฝนจึงเน้นไปในเรื่องที่ทำได้ยากกว่าและไม่คุ้นเคย อย่างเช่นการปฐมพยาบาล
So what I have in front of me is a first aid kit. We are not working with first aid kits today, all right? So assume that you don't have any of this, all right? What we're gonna do? What we're gonna use? Open it near,
มีการสาธิต การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างการห้ามเลือด
treat it like a bed.
การพันแผลด้วยผ้าก๊อซ และที่ได้รับบาดเจ็บมากกว่า อย่างกรณีถูกกิ่งไม้แทงฝ่ามือ หรือแขนหักขาหัก Prepper ให้ทุกคนลองหัดทำเฝือกสำหรับดามแขนหรือขาที่หัก โดยใช้วัสดุเท่าที่มีอยู่หรือพอหาได้ อย่างเช่น เสื้อผ้า เชือก ไม้ อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคนในชีวิตประจำวัน การรู้หลักการปฐมพยาบาลจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือบรรเทาความเจ็บปวดและเสียหายให้กับผู้ป่วยได้ระดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างปลอดภัย และที่ Prepper แตกต่างจากการปฐมพยาบาลทั่วไป คือการฝึกในสถานการณ์ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ช่วยเหลือ อย่างเช่นถ้าต้องเคลื่อนย้ายหนูน้อยคนนี้อย่างปลอดภัยโดยไม่มีเปลสนาม ก็สามารถดัดแปลงข้าวของเครื่องใช้รอบตัวที่พอมีมาใช้แทนได้
Because even though we are now living in an urban jungle, everything is concrete, we have buildings everywhere, everything is modernized, but there will always be a time where we go out for our holiday, or we go out maybe like hiking, a recreational activity with our families. So there is that slim chance of you getting lost sometimes. So just for the sake of trying to survive for the few hours or the few days while the rescuers are trying to find you. So these are the key components.
จากหัวข้อการปฐมพยาบาลมาต่อด้วยเรื่องการก่อไฟ Prepper ให้ทุกคนลองจุดไฟด้วยแท่งแมกนีเซียมและเหล็กขูด ซึ่งเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินที่ใช้ในการแคมปิ้งหรือเดินป่า มองดูเหมือนการใช้ไม้ขีดไฟ แต่เมื่อลองทำเข้าจริงๆ กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด
Mean
45 degree all the way.
when the guy cannot do it, the girl has to do it. Why?
เมื่อได้รู้เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในไม่ช้าควันสีขาวก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากกองหญ้าแห้ง พวกเขาสามารถจุดไฟได้โดยไม่พึ่งพาไฟฟ้า แก๊ส ไม้ขีดหรือไฟแช็กแล้ว หลังจากผ่านบทเรียนเล็กๆ ในห้องเรียน Prepper พาทุกคนออกไปเดินป่าหาประสบการณ์จริง แม้จะไม่ใช่ป่าดิบรกทึบด้วยไม้ใหญ่ แต่ป่าโปร่งเล็กๆ ที่นี่ก็เป็นพื้นที่ล้ำค่า เมื่อเคยทำได้มาแล้ว การจุดไฟในป่าโดยใช้ใบไม้แห้งเป็นเชื้อไฟก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เริ่มจากประกายไฟเล็กๆ กลายเป็นกองไฟลุกโชน ในเวลาที่ไฟฟ้าสว่างไสวทั่วเมือง
You're an expert now, นะ
กองไฟเช่นนี้คงไม่มีความหมาย แต่ถ้าจินตนาการถึงยามที่มีภัยพิบัติ สาธารณูปโภคพื้นฐานถูกทำลาย ยามที่ต้องติดอยู่ในสถานที่ทุรกันดาร กองไฟเล็กๆ นี้จะให้ได้ทั้งการปรุงอาหาร แสงสว่างและขับไล่ความหนาว ปัจจัยสำคัญอีกอย่างคืออาหาร Prepper กักตุนอาหารสำหรับประทังชีวิตได้ในระยะเวลาหนึ่ง หากว่าสถานการณ์ร้ายแรงยืดเยื้อยาวนาน จนเสบียงอาหารที่สำรองไว้หมดลง ก็จำเป็นต้องหาอาหารจากธรรมชาติ Prepper เริ่มจากการสอนทุกคนตัดและเหลาไม้เพื่อทำธนูสำหรับยิงสัตว์ การเตรียมพร้อมสำหรับเหตุไม่คาดคิดไม่ได้อยู่ในเฉพาะระดับประชาชนเท่านั้น ที่สิงคโปร์การเตรียมพร้อมรับมือเป็นนโยบายระดับชาติ รัฐบาลมีเว็บไซต์เพื่อการเตรียมตัวรับมือการก่อการร้าย และเมื่อปีที่ผ่านมามีการออกกฎหมายกำหนดให้อพาร์ตเมนต์ที่สร้างใหม่ต้องมีห้องหลบภัยอยู่ด้วย
In my faith perspective, I do believe there's an end of times. But at the same time, I believe the tenacity of the human spirit, that regardless of any situation, the big challenge would be to do the best that we can for the situation. So regardless of whether there's a doomsday, I think more importantly is I believe in doing my best. Yeah, so I believe in this saying that if you know that the world will end tomorrow and you have to plant a tree, then plant a tree.
Do you believe in that in the first place?
That is, well, I believe that things like that can happen. Like the rate of everything that's happening in the world, with the civil unrest everywhere in the world, it's coming closer to closer and closer to us in Singapore. So I believe that it might reach to Singapore. So it's always better to be prepared than not at all.
การเตรียมตัวพร้อมรับวันสิ้นโลกหรือภัยพิบัติต่างๆ อาจถูกมองเป็นเรื่องเหลวไหลไม่จำเป็น แต่มองอีกมุม การตื่นตัวและตระหนักถึงสถานการณ์เลวร้ายที่สุด ซึ่งจะต้องขาดแคลนสิ่งจำเป็นในชีวิต และเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลาย ก็อาจเป็นการกระตุ้นเตือนให้ผู้คนระลึกได้ว่า ควรจะเห็นคุณค่าของปัจจุบันและสิ่งที่มีอยู่ในขณะนี้